ครับขอบพระคุณมากนะฮะที่สละเวลามาให้ในช่วงเวลาสำคัญสำคัญนะครับท่านดรโสภณครับ
ดีครับท่าน ครับผม
ครับ เรื่องประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ มติของครม.ที่ให้ความเห็นชอบสำหรับ ร่าง
ครับผม
ร่างกระทรวงนะครับกฎกระทรวงของกระทรวงมหาดไทยความจริงไม่ใช่ร่างหรอกเป็นการปรับปรุงจากร่างเดิมที่มีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครับในมุมมองของดร.โสภณ เอาละแน่นอนเสียงส่วนใหญ่เนี่ยไม่เห็นด้วยอยู่แล้วแต่ว่าการไม่เห็นด้วยเนี่ย มันไม่เห็นด้วยในประเด็นไหนมันจะมีผลกระทบต่อประชาชนคนไทยต่อความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัยของคนไทยหรือแม้แต่สิทธิในการเข้าถึงที่ดินของคนไทยยังไงบ้างครับดร.โสภณครับ
ครับผมก่อนอื่นผมขอกราบเรียนนิดนึงนะครับว่าที่จะเปรียบเทียบเนี่ยต้องเปรียบเทียบไปปี สี่สิบสอง ครับพอดีรัฐบาลชวนหลีกภัยท่านแก้ ออกพรบมาแก้ประมวลกฎหมายที่ดินให้ต่างชาติถือเงินเข้ามาสี่สิบล้านก็สามารถจะซื้อที่ดินได้หนึ่งไร่อันนี้ตั้งแต่ชวนหลีกภัยแล้วครับ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ปีห้าสมัยทักษิณเนี่ยนะครับ
อ่า
ทีนี้โชคดี เนี่ย ทำออกมาแล้วเนี่ยมีคนไทยมีคนต่างชาติมาซื้อเพียงไม่ถึงสิบรายเนี่ยเพราะว่ามีการควบคุมอย่างดีเนี่ยครับก็เลยรอดไปแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับไอ้เงินสี่สิบล้านที่บอกว่าคิดรอบคอบแล้วเนี่ยมันไม่ได้รอบคอบเลยครับสี่สิบล้านเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วเมื่อปีสี่สิบสองเนี่ยมาถึงปีหกห้าเนี่ยสี่สิบล้านนี่มันแค่เศษเงินของนักลงทุนต่างชาติ
อืม
ยี่สิบกว่าปีที่แล้วนี่จีนยังไม่พร้อมที่มาซื้อบ้านในเมืองไทย
ครับ
นะอินเดียอาหรับซาอุอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เนี่ยพวกนี้นี่ร่ำรวยขึ้นมามากเงินสี่สิบล้านเป็นเรื่องเล็กๆครับเขาสามารถจะซื้อในเมืองไทยได้เพราะที่เมืองจีนนี่เช่าได้แค่เจ็ดสิบปีแม้แต่พลเมืองจีนเองเนี่ยครับดังนั้นเนี่ยก็จะมาซื้อกันเยอะแยะอันนี้ก็จะส่งผลทำให้เอ่อเรียกว่าราคาบ้านที่ดินจะแพงมากขึ้นเนี่ยครับดังนั้นก็เลยไม่ได้คิดรอบคอบหรือกรณีที่บอกว่าเราซื้อเนี่ยเฉพาะในเขตเทศบาลอะไรต่างๆเนี่ยครับจริงๆใน
อืม ครับ ครับ
ทั้งเมืองทั้งหลายเนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่ก็คือที่อยู่อาศัยอยู่แล้วที่บอกให้อยู่ได้เนี่ยเช่นที่อยู่อาศัยหนาแน่นน้อยหนาแน่นปานกลางหรือหนาแน่นมากเนี่ยไอ้ที่ดินเกษตรกรรมนี่เป็นโดยเฉพาะในกรุงเทพหรือในเมืองเนี่ยแทบจะไม่มีอยู่แล้วนะครับดังนั้นถ้าไปอยู่ตรงไหนก็แทบจะได้หรือแม้แต่ในหมู่บ้านชนบทเนี่ยมันเป็นที่อยู่อาศัยอยู่แล้วก็ถือได้ว่าเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยเหมือนกันเนี่ยผมก็เกรงว่าไอ้ที่บอกว่ารอบคอบเนี่ยมันจะไม่รอบคอบเพราะว่าแม้แต่คนอ้างยี่หรือพวกที่แก๊ง
ครับ
call center ก็อ้างตัวเองได้ว่าตัวเองเป็นคนมีเงินเป็นคนอยากจะมา
ครับ
ไทยดังนั้นเนี่ยมีช่องโหว่เยอะแยะเนี่ยครับ
อืมแสดงว่าประเด็นแรกที่ดร.โสภณเนี่ย ตั้งข้อสังเกตนะครับหนึ่งก็คือว่าเรื่องเงินลงทุนเนี่ยสี่สิบล้านซึ่งความจริงเป็นวงเงินที่เคยระบุตั้งแต่ปีสี่สองถูกต้องไหมฮะ
ครับ ต้องครับรัฐบาลชวนเนี่ย
ครับ สี่สองมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันปีหกห้าผ่านมายี่สิบสองปี
ครับ ครับ
วงเงินก็ยังอยู่ที่สี่สิบล้านซึ่งถ้าคิดเป็นเงินเงินสหรัฐก็ประมาณสักหนึ่งล้านหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐกว่าๆนั่นเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งมันไม่ได้มากอันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะที่ที่ดร.โสภณบอกว่าเอ๊ะมันน้อยเกินไปหรือเปล่าสองก็คือเรื่อง
ครับผม ครับผม
จุดที่นักลงทุนต่างชาติสามารถที่จะไปซื้อที่ดินเพื่อสร้างเป็นที่อยู่อาศัย ซึ่งก็แน่นอนในในกฎกระทรวงที่ว่าเนี่ย
ครับผม
ก็คือระบุในกรุงเทพมหานคร เมืองพัทยานะฮะหรือเขตเทศบาลโดยทั่วไปเขาบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพื้นที่เกษตร ดร.โสภณมองว่ามันมันมีเหตุผลเพียงพอไหมทำไมเราต้องกังวลถ้าเกิดว่า
ครับ
ต่างชาติจะสามารถที่จะซื้อที่ดินเพื่อปลูกที่อยู่อาศัยได้ในเขตกรุงเทพเขตเมืองพัทยาและในเขตเทศบาลเมือง
จริงๆแล้วพื้นที่เกษตรนี่คงไม่ค่อยมีใครคิดจะไปปลูกบ้านอยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้ว่าถ้าอยู่อาศัยเนี่ยในตัวเมืองเนี่ยก็แสดงว่าไม่ได้จำกัดพื้นที่เลยครับตรงไหนก็ได้ที่เป็นเมืองเนี่ยว่าผังเมืองนี่มีอยู่ทุกที่อยู่แล้วเนี่ยครับดังนั้นอยู่อาศัยก็มีอยู่ทั่วไปดังนั้นก็เลยไม่ได้เป็นการกำหนดที่เรียกว่ารัดกุมแต่ประการใดเลยครับ
ครับ อืม ครับ อืม
อย่างที่ผมตรวจมาพบว่าคนต่างชาติเนี่ยจะไปซื้อแถวรัชดาจะซื้อแถวใจกลางเมืองซื้อแถวอ่อนนุชบริเวณอื่นเขาไม่ซื้อหรอกครับซื้อน้อยมากนั่นแหละจะจัดเป็นโซนๆแต่ไม่ใช่ว่าตรงไหนก็ได้ที่เป็นเมืองตรงไหนที่ได้ที่เป็นที่อยู่อาศัยเพราะที่อยู่อาศัยมันเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ของผังเมืองอยู่แล้วครับ
อืม ครับคือต้องควรต้องระบุไปเลยว่าจุดตรงไหนที่จะเปิดให้เขาสามารถที่จะเข้ามาซื้อเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยได้ไม่ใช่ปล่อยให้กระจายไม่ได้มีการวางกรอบหรือว่าพื้นที่ที่ชัดเจนถูกต้องไหมครับดรฮะ
โอ้ ใช่ โอ้ใช่ครับแล้วก็มีวางกรอบเหมือนกันบอกว่าในเขตปลอดภัยทางทหารห้ามห้ามซื้ออันนี้แง่แง่อยู่แล้วทุกประเทศก็ต้องว่าอย่าง
ครับ
เป็นเรื่องปกติไม่ได้มีความรอบคอบตรงไหนเลยครับ
อืม ครับอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับเขตพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับความความมั่นคงเนี่ยเขาคงไม่ให้อยู่แล้วนะฮะคราวนี้
ไม่ได้คนไทย
คราวนี้ในฐานะที่อยู่ในแวดวงอสังอสังหาริมทรัพย์เรื่องของการพัฒนาซึ่งราคาที่ดงที่ดินณปัจจุบันก็แพงขึ้นแพงขึ้นตลอดนะครับดรฮะ
ไม่ปลูกบ้าน ครับผม
การไฟเขียวอย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้ที่ดินมันเพิ่มขึ้นไหมครับ มันจะยิ่งเพิ่มความแพงของที่ดินให้ไหมฮะหรือว่ายังไงครับ
เพิ่ม จะมาแห่กันมาซื้อกันใหญ่เลย
ครับ
นะจริงๆถ้าอย่างมาเลเซียเพื่อนบ้านเราเนี่ยก็ให้ต่างชาติซื้อบ้านได้เหมือนกันนะแต่ก็กำหนดเลยครับต้องราคาสูงๆหน่อยนะราคาต่ำๆแบบชาวบ้านซื้อห้ามซื้อนะครับหรือว่า
อืม ครับ
สิงคโปร์เนี่ยเขาก็กำหนดเลยนะถ้าคุณจะมาซื้อเนี่ยต้องเสียภาษีซื้อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฮ่องกงก็เหมือนกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อว่าจะได้เอาเงินมากระตุ้นเศรษฐกิจไงครับแต่นี่เราไม่เก็บภาษีซื้อสักบาทหนึ่งแล้วจะเอาเงินที่ไหนมากระตุ้นเศรษฐกิจนะครับหรือว่าบ้านเราเนี่ย
อืม ครับ อืม
ไม่เสียภาษีที่และสิ่งปลูกสร้างนะครับเราไปซื้อบ้านปีหนึ่งร้อยล้านเจ็ดสิบล้านอย่างทัชชาติเนี่ยต้องเสียภาษีปีละเจ็ดแสนคือล้านละหมื่นแต่ว่าต่างชาติมาซื้อเมืองไทยเจ็ดสิบล้านเนี่ยครับราคาประเมินได้การแค่ยี่สิบล้านไม่ต้องเสียภาษีต้องห้าสิบล้านขึ้นไปถึงจะเสียภาษีแล้วเสียภาษี ร้อยบาทโอ้โหเรียกว่าเรียกว่าแทบจะไม่ได้เก็บภาษีอะไรเขาเลยเนี่ยเขามาอนุญาตให้เขามากอบโกยบ้านเราโดยเฉพาะหรือมาอยู่แบบสบายๆโดยเฉพาะเปรียบเขาครับ
อืม ครับ อืม ครับคือถ้าเป็นตามเงื่อนไขกติกานี้ก็คือว่าเราจะไม่ได้ภาษีจาก ที่อยู่อาศัยของนักลงทุนต่างชาติที่มาซื้อที่ดินเพื่อสร้างบ้านพักอาศัยในประเทศไทยเลย
โอ้ ใช่ครับบางคนบอกบอกว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้คนมีงานทำเช่นไปเป็นคนใช้ในบ้านเขาอะไรต่างๆ ที่ดีก็อาจจะเอาพม่าไปหรือเขมรไปเป็นคนใช้แทนคนไทยไอ้หัวแค่ไม่เอาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยไม่
ครับครับ
คนดาราบางคนไปซื้อที่ดินที่ฮอกไกโดเนี่ยสิบสองไร่นะจำชื่อดาราไม่ได้เนี่ยครับเขาบอกว่าโอ้โหรวยมากเลยแต่จริงๆแล้วที่ญี่ปุ่นเนี่ยครับหรือยุโรปอเมริกาทั้งหลายเนี่ยเขาเก็บภาษีมรดกแพงมากเช่นมรดกกองมรดกเนี่ยราคาห้าร้อยห้าสิบห้าล้านบาทขึ้นไปเนี่ยครับ
อืม ครับ ครับ
ต้องเสียห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะเกินครึ่งนะ
อืม
คนไทยหรือคนต่างชาติที่ไปซื้อบ้านในอังกฤษในฮ่องกง
ครับ
ในอเมริกาในญี่ปุ่นเนี่ยซื้อแล้วถึงจะรู้ความจริงร้องไห้เลยเพราะว่าไม่รู้ว่าบ้านบ้านเราไม่ต้องเสียภาษีไงครับบ้านเขานี่เสียกันยุบยับ
ครับ
การไปซื้อใน เสียเปรียบก็เรียกคนไปรีดภาษีเลยเพราะแต่นี่เราให้คนมาอยู่สบายๆเลยเพราะอันนี้ต่างกันเยอะครับ
อืม ครับครับดร.โสภณเองก็เคยเคลื่อนไหวคัดค้านตั้งแต่ช่วงปี สี่สอง ใช่ไหมฮะสำหรับเรื่อง
ครับ
เรื่องแนวทางในการที่จะเปิดให้นักลงทุนต่างชาติเหตุผลหนึ่งเท่าที่ผมติดตามก็คือดร.โสภณบอกว่าเงินลงทุนสี่สิบล้านห้าสิบล้านเจ็ดสิบล้านเนี่ย
ตั้งแต่
มันต่ำมันเอามันมันต่ำกว่าราคาราคาราคาที่ดินที่จะซื้อเพื่อจะสร้างบ้านด้วยซ้ำไป
เออใช่ครับ
ครับแสดงว่าเราขาดทุนใช่ไหมถ้าเป็นเงื่อนไขกติกานี้ <laughs> คือคือแทนที่จะได้อานิสงส์ผสมภาษีก็ไม่ได้แล้วจะขาดทุนอีกต่างหากนะ
โอ้ใช่ครับ โอ้ ครับแล้วอย่างพอเขาซื้อไปแล้วเนี่ยนะเขาได้กำไรเนี่ยกำไรเราก็ไม่เก็บภาษีกำไรเขาด้วยนะหรือเก็บน้อยมากอย่างใน
อ่า
เราเก็บถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะบ้านเรานี่เก็บอย่างนี้ก็เสียเปรียบแล้วก็เอาเงินมาฝากฝากไว้ในพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยสามปี
อืม
ได้ดอกเบี้ยปีละประมาณ สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พอสามปีก็ถอนเงินไปได้ที่มาแล้วอีกห้าปีสิบปีหน้าขายไปได้ได้กำไรแทบไม่ต้องเสียภาษีอีกหรือให้ลูกเสียภาษีอีกอย่างนี้นี่เสียเปรียบมากเลยครับ
อ๋อ ครับครับ คือคือในมุมในมุมในเชิงทางการเมืองนะฮะในเชิงทางการเมืองถ้าถามดร.โสภณว่าคนที่ยื่นเสนอหรือพยายามที่จะนำกฎกระทรวงตั้งแต่ปี
ครับผม
สี่สอง สี่ห้าเนี่ยมาปรับใหม่ นะฮะแล้วก็ กำหนดกำหนดกรอบอยู่สี่กลุ่มแต่ว่าวงเงินก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับก็คือสี่สิบล้านบาทหรือประมาณหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐกว่าๆเท่านั้นเอง คนที่เสนอเนี่ยเขาคิดอะไรครับ
ครับผม
ก็หวังจะได้อะไรแล้วตัวเขาเองเนี่ยมันมันมันจะมีอานิสงส์ทางการเมืองอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นไหมครับท่านดรฮะ
คือเขาคิดไม่ โอ้เราเราจะไปไม่กล้าเดามากนะแต่ว่าเขาบอกว่าสร้างคิดโดยหน่วยงานระดับชาติสภาพัฒน์หรือหน่วยงานธนาคารแห่งประเทศไทยอะไรเงี้ยไม่รู้คิดง่าย
ครับ
ล้านปีปียี่สิบสองปีแล้วกับสี่สิบล้านตอนนี้ก็ต่างกันนะหรือว่าอย่าง
อืม
อี บี ไฟว์ ของอเมริกาเนี่ยถ้าอยากเอาเงินไปลงทุนที่อเมริกาเนี่ยต้องสร้างงานให้คนอเมริกันสิบคนอันนี้ไปฝาก
ครับ
พันธบัตรรัฐบาลไม่ได้ไม่ได้สร้างงานขึ้นมาสักแปะหนึ่งเลย
อืมอืม
เนี่ยเรื่องแค่นี้ก็ไปเปรียบเทียบไม่ได้นี่แสดงถึงความไม่รอบคอบในการศึกษาข้อเท็จจริงว่ามันจริงๆเป็นยังไงแต่ว่าวาระซ้อน
ครับ
ก็เดาไม่ได้เนี่ยครับว่าเดี๋ยวจะหาไปกล่าวหาเขาแต่ว่าเรื่องแค่นี้ยังคิดไม่รอบคอบเลยหรือเมืองอื่นภาคเพื่อนบ้านเราก็เก็บภาษีอะไรยังไงนะครับไม่ได้ไปดูเขา
อืม ครับ
โมแต่คิดในแง่มุมเราอย่างเดียวอย่างนี้นี่แสดงว่ายังศึกษาไม่ดีพอ
อืมยังศึกษาไม่ดีพอศึกษาไม่รอบคอบพอเขาพยายามอธิบายอย่างนี้ครับดรฮะพยายามอธิบายว่าจริงๆแล้วเนี่ยกฎกระทรวงนี้มันเป็น
นะทำอะไรตามแบบ ครับผม ครับผม
กฎกระทรวงที่นำมาปรับปรุงเนื้อหาใหม่ไม่ใช่กฎกระทรวงใหม่นะครับ
ครับ
สืบเนื่องมาตั้งแต่ปี
ครับผม
สี่สอง อย่างที่ท่านดอกเตอร์ว่า
ครับ
อันนั้นฟังขึ้นไหมครับ
อ่า
มันมันถูกจังหวะเวลาไหมหรือหรือหรือมันมันไม่ถูกทั้งจังหวะเวลาไม่ถูกทั้งกาลเทศะแล้วก็ไปถูกทั้งแนวคิดด้วย
เออทั้งสามอย่างเลยครับเพราะว่าอย่างเวลาก็คนละเงื่อนเวลาและสี่สิบล้านตอนนั้นกับสี่สิบล้านตอนนี้มันไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับ ทองอาจจะสัก เจ็ดแปดพัน บาทอะไรอย่างเงี้ยนะไม่เหมือนกัน
เออ
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย ในจังหวะขณะนี้เนี่ยนะครับเรามองว่าจีนเนี่ยมีความสามารถในการซื้อไปซื้อเที่ยวซื้อที่ศรีลังกาปากีสถานหรือเกาะต่างๆแต่ว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยไปซื้อจนกระทั่งว่าเอาตำรวจไปอยู่ประจำการที่นั่นได้ด้วย
ครับ
แล้วถ้าเกิด อยู่เราเยอะๆอย่างนี้เนี่ยครับหรือแม้แต่พวกคนจีนหรือคนต่างชาติมาสวมบัตรประชาชนคนไทยยังจับไม่ได้เลย
อืม
นะแล้วอย่างนี้ต่อไปก็ซื้ออย่างนี้เนี่ยนะครับต่อไปต้องนิรโทษกรรมต่อไปให้เขาไปสิทธิทางการเมืองได้ด้วยหรือเลือกตั้งได้ด้วยอะไรยุ่งเลยเพราะตอนนี้พวก
ครับ
ต่างก็เยอะแยะเรื่องนี้ไม่ไปจับนะเรายังจะปล่อยให้เลยตามเลยอย่างนี้นี่ความมั่นคงบ้านเรานี่เราไม่ได้รักษาอย่างที่เราปากพูดเลยครับ
ครับดรฮะมีบางคนก็อาจจะแย้งอย่างนี้เขาบอกว่าโอ๊ยนี่พยายามที่จะเปิดช่องทางเพื่อให้นักลงทุนต่างชาติที่เข้ามาถือครองอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะยิ่งบ้านจัดสรรเนี่ยนะ
ครับผม
หรือบ้านที่พักอาศัยในประเทศไทยจะได้เปิดเผยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการเข้ามาลงทุนในลักษณะที่หาภรรยาหรือหาสามีคนไทยนะฮะในการที่จะเข้าไปถือครองทรัพย์สินที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ของไทยได้ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ก็มีการประกาศหานอมินีในการที่จะเป็นผู้ถือครอง ที่ดินหรือบ้านจัดสรรให้หรือว่าบ้านพักอาศัยให้นี่อุตส่าห์เปิดช่องทางเพื่อให้มีการเปิดเผยให้เจ้าตัวเข้าสู่ กลไกเข้าสู่ช่องทางที่ถูกต้องอันนี้มันฟังขึ้นไหมไม่ขึ้นฮะท่านดรฮะ
ไม่ขึ้นเลยครับฟังไม่ขึ้นเลยคือพวกที่เขาเอา ไทยเนี่ยภรรยาคนไทยแล้วก็ซื้อ
ครับ
ยาเช่าต่อจากภรรยาคนไทยสามสิบปีบวกสามสิบปีบวกสามสิบปีอะไรเนี่ยครับเขาได้ของเขาแล้วอันนั้นกรณีนั้นเขาก็เอาไปเรียบร้อยแล้วไม่ว่าอะไรแล้วอันนี้หมายถึง
อ่า ครับ
โดยเฉพาะมาจากเมืองจีนมาจากซาอุมาจากตะวันออกกลางอาหรับมาจากอินเดียมาจากจีนเนี่ยพวกเนี้ยแห่กันเข้ามาพวกนี้เป็นพวกใหม่เนี่ยพวกเหล่านี้เนี่ยครับก็จะมา
อืม ครับ
ตะกุมตะกามกินเนี่ยครับอันนี้เป็นเลยเป็นเรื่องที่น่าห่วงใยสำหรับบ้านเราครับ
ครับ
แล้วก็กระตุ้น
มีมีเยอะไหมด็อกเตอร์กรณีเนี้ยกรณีที่ใช้นอมินีก็ดีหรือว่าใช้สามีภรรยาเป็นคนไทยแล้วก็มาถือครองทรัพย์สินผ่านชื่อของภรรยาหรือว่านอมินีมันมีเยอะไหมครับท่านด็อกเตอร์ฮะ
ได้ โอ้ น่าจะมีเยอะนะครับอย่างพวกนมพวกเมียมีเมียชาวต่าง ฝรั่งมีเมียคนไทยมาแบบพี่น้องชาวทางด้านเหนือบ้างอะไรต่างๆนี่ก็มีหรือว่าไปตามเกาะแก่งภูเก็ตสมุยเนี่ยถ้าเราชี้ไปดูหลังนั้นหลังนี้ถ้าไปตรวจสอบจริงเนี่ยเออมันมีนิติกรรมอำพรางหรือเปล่านะซื้อในในตั้งเป็นรูปบริษัทไอ้ห้าสิบเอ็ดเจ็ดสิบเอ็ดมีห้าสิบเอ็ดสี่สิบเก้ามีจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าตรวจสอบมีเยอะแต่เยอะจนกระทั่งว่ารัฐบาลบอกจะไม่ตรวจสอบแล้วต่อไปอย่างนั้นนิรโทษกรรมให้เขาด้วยนะอย่างนี้ก็ก็ปล่อยเลยตามเลยอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับครับเอาละฟังจากที่ดร.โสภณว่าเนี่ย เอ่อก็คือว่ามันทั้งไม่ถูกต้องนะฮะในในในหลักการ ไม่ถูกต้องทั้งกาลเทศะไม่ถูกต้องทั้งช่วงเวลานะฮะขณะเดียวกันดรก็บอกว่าเอ่อเรื่องเรื่องที่จะการมีการถือครองผ่านทางนอมินีก็ดีผ่านทางสามีภรรยาทั้งหลายก็ดีก็ก็ก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องไม่สมควรที่จะทำอีกคราวนี้ถามดรอย่างนี้
ครับ
ว่ามันมีทางออกมีข้อเสนอยังไงสมมติว่าทางภาครัฐบอกว่าเอาละณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจต้องเปิดช่องทางให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนในไทยแล้วแล้วก็มีเงื่อนไขหรือมีข้อเสนอที่ทำให้เขาพึงพอใจในการที่จะเข้ามาลงทุนในมุมของดรมีข้อเสนออะไรบ้างครับสักสองสามข้อตั้งแต่วงเงินเลยครับท่านดรฮะ
ครับ จริงแล้วถ้าเราอยากให้คนมาลงทุนกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยนะก็คือเอา
ครับ
นักอุตสาหกรรมอะไรต่างๆมาสร้างโรงงานในเมืองไทย
อืม
มาทำทำกิจการต่างๆในเมืองไทยแบบซิลิคอนวัลเลย์หรืออะไรพวกนี้เนี่ยครับมันก็จะทำให้
ครับ
ทำเศรษฐกิจดีขึ้นแต่ตอนนี้เนี่ยเห็นไหมครับวันก่อนเนี่ยมีบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยย้ายไปอยู่เวียดนามคนงานร้องห่มร้องไห้ร้องกันใหญ่เลยทั้งเจ้านายญี่ปุ่นด้วยเนี่ยนี่แสดงว่าเลือดไหลอยู่ตลอดเวลาเลยนะมันไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจเลยนะหรือทุกวันนี้เนี่ยนะครับเรามีพวก
ครับ
คนงานที่มีมีแรงแรงงานมีฝีมือในเมืองไทยเราแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนเอง
ครับ
แล้วก็ไปกระตุ้นไม่มีคนมาอยู่กันเป็นล้านเนี่ยเป็นความคิดที่แบบเราเราฝันหวานไปเท่านั้นเองหรืออเมริกามีคนมาซื้อบ้านในอเมริกาปีนึงเนี่ยแค่หนึ่งแสนหน่วยเท่านั้นเองเมืองไทยเราจะอยู่กันเป็นล้านเป็นแสนเนี่ยในเวลาห้าปีเนี่ยเป็นเรื่องที่ความฝันบางคนยังไม่รู้ว่าเมืองไทยอยู่ตรงไหนด้วยซ้ำไปเนี่ยครับเราจะก็ต้องเอาคนมาลงทุนในบ้านเราเยอะๆหรือแม้แต่รถไฟฟ้าเนี่ยหรือว่าทางด่วนเนี่ยให้คนมาช่วยกันลงทุนอย่าให้เกิดการผูกตอนนี้มันดูมันกึ่งผูกขาดเข้าไปแล้วเนี่ยครับอย่างนี้เนี่ยการกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้บ้านเมืองเราเจริญขึ้นไม่ใช่ไปให้ใครมาซื้อที่ดินอาคารเราไม่ได้เหมือนญี่ปุ่นขายรถหรือไม่เหมือนเกาหลีขายโทรศัพท์หรืออะไรพวกนี้เนี่ยครับเรากลับจะไป
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ
อะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรนะครับ
อืมอ๋อก็คือถ้ามาลงทุนก็ลงทุนพวกเมกะโปรเจกต์ไปเลยโครงการใหญ่ๆไปเลยไม่ใช่มาลงทุนพันธบัตร
โอ้หรือ
ห้าสิบล้านแล้วก็ได้สิทธิประโยชน์ในการไปซื้อที่ดินเพื่อเพื่อสร้างบ้านที่พักอาศัยคือลงทุนที่มันเป็นโปรเจกต์แล้วก็มีเงินลงทุนมีก่อให้เกิดรายได้ก่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้ประชาชนในไทยได้รับอานิสงส์จากการเข้ามาลงทุนเอาจากนั้นไปเลย
ใช่ครับไม่ใช่ไปไปฝากเงินไว้ในพันธบัตรรัฐบาลเลขได้ดอกเบี้ยปีปีหนึ่งสามถึงสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วพอสามปีได้เอาเงินคืนไปนะใส่กระเป๋าใส่ไว้แล้วอยากได้ที่ที่นี่ถือว่าใช้ไม่ได้ครับ
อืม อืมมีข้อเสนออื่นอีกไหมครับดรฮะที่ที่คิดว่าเอาละเราคงอาจจะปฏิเสธไม่ได้มั้งตัวดรเองนี่เห็นด้วยกับการเข้ามาลงทุนของนักลงทุนต่างชาติในไทยไหมครับ
เมืองไทยเราเจริญขึ้นเนี่ยเพราะญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะเมื่อสามสิบกว่าปีญี่ปุ่นแห่กันมาลงทุนทำโรงงานเมืองไทยประเทศเราจากประเทศเกษตรกรรมกลายเป็นประเทศอุตสาหกรรมขึ้นมาในทันทีเลยครับทีนี้ตัวถ้าเราจะให้คนมาลงทุนเนี่ยนะครับนะหรือว่าซื้อบ้านซื้ออะไรต่างมาอยู่ได้มาซื้อได้ผมก็ไม่ห้ามนะครับเพียงแต่ว่าหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีการ
ครับ ครับ อืม
ซื้อแล้วก็เสียภาษีตอนซื้อด้วยนะหรือต้องมีราคาขั้นต่ำหรืออย่างในออสเตรเลียเขาบอกเลยนะคุณจะซื้อได้เนี่ย
อืม
คุณซื้อได้แต่มือหนึ่งนะถ้าเป็นมือสองเนี่ย
ครับ
เพราะถ้าคุณซื้อมือสองเนี่ยมันจะไปแย่งชาวบ้านออสเตรเลียนซื้ออย่างนี้เนี่ย
อ๋อไม่ให้ซื้อมือสองซื้อมือหนึ่งครับ
ถ้าได้กำไรเนี่ยก็ต้องเก็บภาษีเหมือนกับที่เราอยู่เมืองนอกคนอยู่เมืองนอกเขาเสียภาษีกำไรกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนไทยเราไม่เก็บไม่เป็นไรแต่คนต่างชาติเราจะเก็บ
อืม
หรือภาษีมรดกแล้วก็คนไทยจะไม่เก็บเพราะว่าเราเกรงใจคนรวยๆก็ช่างเขานะแต่เรา
ครับ
เนี่ยคุณอยู่เมืองนอกคุณต้องเสียภาษีแบบนั้นคุณอยู่เมืองไทยก็ต้องเสียภาษีแบบเดียวกันเออถ้าเป็นทำนองอย่างนี้เนี่ยครับเขาก็จะยับยั้งชั่งใจหรือจะซื้อกันอย่างมีวิจารณญาณมากขึ้นไม่ใช่ว่ามาเก็งกำไรหรือไต้หวันก็บอกเลยนะคุณจะซื้อเนี่ยภายในสามปีแรกคุณห้ามขายต่อนะถ้าคุณขายต่อเนี่ยแสดงว่าคุณเก็งกำไรแล้วนะอย่างนี้นี่เขาก็ไม่ยอมนะถ้ามีมาตรการที่อารยประเทศนะศึกษามาจริงๆเนี่ยเราก็มีทางออกให้ต่างชาติมันอยู่แล้วอยู่แล้วสบายใจด้วยไม่ต้องติดสินบนเขามันไม่ต้องไปจ่ายโต๊ะหรืออะไรต่างๆเขาก็สบายใจหรือแม้แต่ให้สามสิบปีเช่าห้าสิบปีนี่ก็หมดอายุขัยแล้วนะถ้าแก่ๆแล้วเนี่ยครับดังนั้น
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ
ที่มาถ้าทำต้องตามกฎหมายจะไม่ต้องถูกรีดไถด้วยครับ
อืม ครับเมื่อสักครู่นี้ด็อกเตอร์พูดถึงเรื่องเรื่องที่เป็นข้อเท็จจริงนะที่มันเกิดขึ้นในบ้านเราก็คือ
ครับ ครับ
เอ่อธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสัญชาติต่างชาติหรือว่าแม้แต่ธุรกิจสัญชาติไทยเองปิดโรงโรงงานนะฮะแล้วก็บางส่วนก็ย้าย
ครับ
ไปเปิดโรงงานใหม่ในประเทศเพื่อนบ้านไปเวียดนามบ้างไปกัมพูชาบ้างไปสปปลาวบ้าง ถามดรตรงๆนะฮะ ว่าปัจจัยณปัจจุบันเนี่ย สิ่งที่จะเป็นแรงดึงดูดใจนักลงทุนต่างชาติอาจจะลงมาลงทุนในโครงการเมกะโปรเจกต์หรือจะต่ำกว่าเมกะโปรเจกต์บ้างอ่าไม่เป็นไร อะไรคือเหตุผลจริงๆที่จะสามารถดึงดูดให้เขาเข้ามาได้ มันไม่ใช่เรื่องเพียงแค่เรื่องที่ดิน
ครับ
หนึ่งไร่ใช่ไหมครับดรฮะ
อืม ใช่ครับมันอยู่ที่หนึ่งความโปร่งใสนะรัฐบาลเราใสไหมหรือดูแล้วมันแฟร์ไหมน่าเชื่อถือไหม
อืม ครับ
ครับนะแล้วเรามีการปรามคอร์รัปชันอย่างจริงจังหรือเปล่ายังไม่ใช่ประเทศจีนเนี่ยนะดัชนีความโปร่งใสเขานี่สูงกว่าเราอินเดียเนี่ยดัชนีความโปร่งใสได้สี่สิบห้า
ครับ
สี่สิบของเราได้อยู่ที่สามสิบห้าเนี่ยแสดงว่าความโปร่งใสยังไม่ดีดังนั้นคนก็ไม่ค่อยมาลงทุน
อืม ครับ
นะครับถ้ามีความโปร่งใสแล้วก็ไม่ต้องถูกรีดไถไม่ต้องไปเสีย ยู ที เอ็ม under table money อะไรเงี้ย
ครับ
มันก็จะ สนใจมาลงทุนถ้าเกิดค่าแรงเราแพงก็ไม่เป็นไรเราลงทุนในลักษณะที่ว่ามาใช้ในทรัพยากรด้านอื่นใช้คนระดับที่สูงขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยครับมันก็จะจะมา
อืม
มากขึ้นดีกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ทุกวันนี้เนี่ยครับการลงทุนหลักๆเนี่ยอยู่ที่ อี อี ซี แล้วก็ลดลงโดยโดยเฉลี่ยด้วยถ้าในพวก
ครับ
ที่เป็นเมืองชายแดนอะไรต่างๆเนี่ยแทบจะไม่มีการลงทุนเลยเท่ากับศูนย์นะแสดงว่าบ้านเราเนี่ยคนสนใจลงทุนน้อยลง
อืม ครับ
นะกลับไปลงทุนที่เพื่อนบ้านมากขึ้นนะครับ
ครับครับโอ้น่าสนใจมากเดี๋ยวขอคำถามสุดท้ายเลยครับดรฮะเพราะเมื่อสักครู่นี้เป็นเป็นประเด็นที่ผมกะจะถามดรเป็นคำถามสุดท้ายอยู่แล้วครับ
มากเลยครับ
เรื่อง ที่นักลงทุนต่างชาติเนี่ยโดยส่วนใหญ่ที่เขาคุยกันนะผมผมก็อาจจะมีแหล่งข่าวอยู่ในแวดวงบ้างนะครับตัวดรน่าจะมีมีแหล่งข่าวมีคนรู้จักมักคุ้นมากกว่าผมด้วยซ้ำไป
ครับ
เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเงินลงทุนสี่สิบล้านห้าสิบล้านหรือหนึ่งร้อยล้านเนี่ยมันไม่เป็นปัญหาสำหรับเขาหรอกถ้าเป็นเรื่องของนักลงทุนจริงๆนะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาค้างคาใจก็คืออย่างที่ดรว่าไว้เมื่อสักครู่เนี่ยเสถียรภาพของรัฐบาล
ครับผม
ความโปร่งใสของฝ่ายการเมืองเวลาเข้ามาปั๊บแม้จะถูกเรียกมาเจรจามาพูดคุยตั้งรัฐบาลทีก็เรียกมาทีหนึ่งเปลี่ยนคณะรัฐมนตรีใหม่ก็เรียกมาทีมาทีหนึ่งอย่างเช่นกรณีของโฮปเวลเนี่ยก็เป็นเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก
ครับ
อันเนี้ย
ครับผม
มันมีผลต่อการตัดสินใจจะเข้ามาลงทุนหรือไม่ลงทุนในบ้านเรามากน้อยแค่ไหนถ้าเทียบกับสิทธิประโยชน์เรื่องของการได้ที่ดินได้ซื้อที่ดินหนึ่งไร่เพื่อสร้างที่อยู่อาศัย
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอย่างกรณีเมื่อก่อนนี้มีกูมาไกกูมิเนี่ยครับสร้างทางด่วน
ครับ
ทำไปทำมาเนี่ยครับนะปรากฏว่าโดนการทางเอาไปเลยนี่นะ
อ่า <laughs> อ่ากุมาไกกูมินะก็จำได้ครับจำได้ครับ
ไรอยู่ ว่าการลงทุนอื่นๆเนี่ยครับนะเราก็มาลงทุนเสร็จแล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดแม้แต่เหมืองทองคำที่พิจิตรเนี่ยครับเขาดำเนินถูกตั้งถูกต้องตามกฎหมายตรวจสอบดูแล้วไม่มีมลพิษอย่างที่
อืม
เอ็น จี โอ พูดแต่รัฐบาลชื่อ
ครับ
เอ็น จี โอ สั่งปิดซะแล้วนะแล้วก็ยังต้องค่าใช้จ่ายในสู้คดีว่าความกันอีกชาวบ้านที่นั่นก็เดือดร้อนหนักเพราะว่ารายได้ที่เคยทำงานอยู่ที่เหมืองเนี่ยก็หมดแล้วไม่มีงานทำ
ครับ อืม อืม ครับ
ต้องมาหากินเทพอย่างนี้นี่ทำให้อาชญากรรมต่างๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้นไอ้อย่างเงี้ยเราไม่สายดีๆแล้วแล้วก็ไปเปลี่ยนอะไรต่างๆตามอำเภอใจอย่างนี้เนี่ยครับชาวบ้านเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยเราไอ้ต่างชาติเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะบ้านเมืองนี้มันไม่ค่อยมั่นคงเท่าที่ควรหรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องที่
ครับ
ป่านต้องทบทวนตัวเองเหมือนกันครับ
อืมโอ้ได้สาระได้เรื่องราวได้ได้ฟังมุมมองและข้อเสนอแนะที่ที่น่าจะมีประโยชน์สำหรับดรอย่างยิ่งเลยขอสุดท้ายหนึ่งนาทีนะครับท่านดรไม่เกินนะฮะ เมื่อมาถึงจุดตรงนี้ถ้ารัฐบาลจะเดินหน้าไปต่อ เราจะทำยังไงทั้งประชาชนโดยทั่วไปทั้งรัฐบาลก็ดีจะต้องทำยังไงถ้าเกิดว่าเรื่องเกี่ยวข้องกับจะให้เอกสิทธิ์เขาซื้อที่ดินหนึ่งไร่แล้วประชาชนเขาไม่ยอมรับเขาไม่ต้องการนะฮะ
ครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจกับประชาชนและที่ผ่านมาเนี่ยแต่ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลเนี่ยมักจะไปฟังแต่พวกนักพัฒนาที่ดินรายใหญ่เพียงไม่กี่ราย
ครับ
หรือเป็น พวกนายหน้าข้ามชาติเพียงไม่กี่รายซึ่งบางทีเขาก็เชิญก็ไปนั่งปั้นจิ้มปั้นเจ๋อเซลฟี่กันอยู่ใน
ครับ
เนี่ยอะไรเงี้ย
อืมอืม
ต้องไปฟังไม่รอบข้างในวงการอสังหาริมทรัพย์ไม่ใช่มีอยู่แค่ สามสี่ สมาคมมีทั้งเยอะมีทั้งผู้บริหารทรัพย์สินมีทั้งนายหน้ามีทั้งผู้ประเมินค่าทรัพย์สินอย่างผมหรือว่าผู้บริหารอาคารอะไรต่างๆเนี่ยครับต้องเชิญไม้รอบข้างแล้วก็ฟังดูศึกษาจริงๆแล้วไปดูว่าเมืองอื่นนอกเขาทำกันยังไงบ้างไม่ต้องไปเดินทางก็ได้โทรไปถาม
ครับ ครับ
เครือข่ายอสังหาริมทรัพย์ทั่วโลกเนี่ยครับโทรไปขอข้อมูลมาเปรียบเทียบศึกษาจริงๆจังๆ
อืม ครับ
ไม่ใช่แบบว่าขอไปทีแล้วจะเอาทำตามใจฉันเนี่ยครับถ้าเราศึกษาจริงๆเราก็รู้ว่าคุณจะทำยังไงบ้างที่จะเป็นการปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติโดยที่ต่างชาติเสียหายเพียงแต่ว่าไม่ได้ทำให้
อืม ครับ
ชาวบ้านชาวประชาชนเดือดร้อนนะครับ
อืมคือฟังฟังความจากทุกฝ่าย อย่าไปมองว่าเป็นประเด็นทางการเมืองเพราะถ้ามองเป็นประเด็นทางการเมืองแม้แต่แฟนคลับของลุงตู่เนี่ยหลายคนก็ออกมาต่อต้านเรื่องนี้นะครับดร
ครับผม ผม
ครับครับเอาละฮะวันนี้ขอบคุณดรโสภณนะครับขอบคุณมากนะครับดรครับขอบคุณครับ
สุขสวัสดิ์ครับท่าน
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับดร Sopon Pornchokchai นะฮะ ท่านเป็นประธานศูนย์ข้อมูลวิจัยนะฮะรวมทั้งการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะฮะ รวมไปจนกระทั่งถึงเคยเป็นอะไรเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญอยู่ในวงการของอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เคยลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครด้วยนะฮะ นี่ก็คือในมุมมองนะฮะ แล้วก็อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งครับสำหรับการประกอบพิจารณาในการตัดสินใจว่าจะเดินหน้าต่อหรือไม่เดินหน้าต่อนะครับท่ามกลางปฏิกิริยาของผู้คนซึ่งโดยส่วนใหญ่นั้นดูจะไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้นะครับ